แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับวินช่อง winner กันเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสุ่มดวงว่าผมจะเล่นตัวอะไรใน Toilet Tower Defense นี่นะ ดูไว้ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวจะกดอยู่นะ มันก็จะไปเรื่อยๆหนึ่งสองสาม เอาเดี๋ยวมันขึ้นหน้า TikTok เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม ไม่มีฮะไม่มีก็คือ เอาใหม่ อีกรอบ นี่ก็ ไม่มี โถ ไปต่อไป นี่ก็ ไม่มีฮะหายไปแล้ว ต่อมาต่อมาเอาต่อมาต่อมา Secret Agent ไม่มี ตกลงขอได้ตัวได้กล่องมาแทน ไม่ได้อ่ะ เอาอีกดิ โคลีนมาแทน นี่เลย ไม่มี หมอมา หมอก็ไม่มี ชีวิต มีอะไรต่อบ้าง หยุด ซ้ำ Engineer Engineer ทุกคน แต่ Engineer มันก็ ไม่มี ไอชิบเอ้ยเดี๋ยวลืมกดหยุด เชฟมือ เอาดีๆดิ เอาวะเลเซอร์ แต่ก็ไม่มี อะไรวะเนี่ย ชึบ ได้ฟาร์มมา แต่ก็ไม่มี TV Woman ไม่มี เล่น easy mode ดีกว่า โอ้ย ต้องไปเล่น easy mode ไอเนี่ยนะ อ่ะ เอาตัวมาอีกตัวหนึ่งขอให้มันให้โอกาสแล้วกัน ไปชุบ แต่ก็ไม่มี ชีวิต ชีวิตอันนี้ก็หายไปตั้งนานแล้ว ชีวิตไม่ได้เติม อ่ะ เอาแค่ตัวนั่นแหละ ไปแล้ว นี่ก็มาอยู่ในเกมแล้วมาเกมแหลกมากเลย โอเค เดี๋ยวผมจะเอาตัวทั้งหมดนี้ เอาไปให้หมด แล้วนี้ก็เอา นี่มา อะไร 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 อะไรฮะพวก เล่นตรงไหนดีเนาะ Toilet HQ ดีกว่า สำนักงานใหญ่ห้องน้ำที่แปดนะเล่นคนเดียว เดี๋ยวก็บั๊กอีกร้อยเวลาหมดดีกว่า เอาเกมไปเลยเอาค้าง เดี๋ยวขอดูสิรางวัลประจำวัน รางวัลประจำวัน เราจะไม่แลกนะ เอาโหมด easy พอ ใช้ไอ้แค่คอปเตอร์ตัวเดียวใครมันจะไหววะเนี่ย กำลัง teleport เดี๋ยวขอดู YouTube ก่อน ไม่มาเปิดน้ำตา ช้าจังเลย ช้าจังเลย ถ้าตรงนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้วงข้างล่างเลย ช้าจังเลยช้า รอไป อุ้ย มาแล้วเอา easy พอหรือว่าง่าย แล้ว อ๋อเริ่มมาอย่างแรกนะ มันเริ่มตรงนี้เดี๋ยวเอามาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก็อัปเกรดไป สุ่มได้ตัวดีๆไม่เป็นสุ่มได้นี่แทน โอเค easy ก็น่าจะพอมั้งเฮ้ยแล้วบอสนะบอสแล้วผมจะคิดยังไง skip รัวได้ไหมไหวไหม อีกตัวตรงนี้ มันก็ยังชิวๆอยู่นะ ชิวกาย ขี่รถไปก่อน แต่ถ้าไม่ไหวก็ ตัวนี้เร่งมืออัปเกรดไป40ต้องช่วยกันแล้วนะสองลำนี้ เดี๋ยวกะว่าจะวางอีกลำหนึ่งไว้ ตรงนี้ได้ปะน่าจะได้ โอเค วางไปเลย Toilet Tower Defense อัปเกรด กลายเป็น40ตรงนี้ก็สวยขึ้น ก็จะสวยขึ้นดิ แบบต่อสู้เร็วขึ้นแล้วก็ damage ดีขึ้น ต่อไป300ต้องรอตังก่อน แล้วสุ่มได้ไททันก็ไม่เคยได้เลย สุ่มได้ตัวอัปลักษณ์ เฮ้ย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 เดี๋ยวแมงมุมแมงมุมมา แมงมุม เออไม่เป็นไร อันนี้ damage เท่าไหร่ละ60เดี๋ยวอัพตัวอื่นด้วยไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอด มากันโคตรเยอะเลยแมงมุม เออ อัปเกรดไป มีห้องน้ำโชคดีด้วย คอลเลจโชคดี อัปเกรดไป80เมก230ทานอสว่าแก เดี๋ยวอัพนี้แล้วก็ไล่ลำดับไป ได้แล้วอัพไปเลย80 จริงๆมันมีเพลงนะแต่ไม่กล้าเอามาเลยติดลิขสิทธิ์ เอาชีวิตอัปเกรดไปเลเวล4วางซะอีกตัวตรงนี้แล้วกันไอ้ที่วางเยอะก็คือระแวง skip รัวๆไปเลยยังไงก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วมั้ง มา ก็รอมันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ wave ที่9แล้ว อัปเกรดไปไหม4ตัว เดี๋ยวลองดูว่ามันใช้ได้ไหม อีกตัวนี้แล้วกัน เรียงมันต่อ อัปเกรด40อัปเกรดไปต่อ อัปเกรดอีกได้ไหมอ๋อ500โอ้ตังโอเคเรียบร้อยเต็มแม็ก เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะไหวไหมนี่ ก็ดูสถานที่ จำได้ว่ามันเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่า Toilet HQ แต่รู้สึกว่ามันอัปเดตเข้ามาก็มีพวกรถก่อสร้างอะไรเยอะแยะ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่มันมีรูปตัวละครอะ ที่จะเป็นครึ่งตัว ถ้าจะนึกภาพวะ คน แต่ตอนนี้ผมวางไป กี่ตัวแล้ว6ตัว ถ้าสังเกตดูมันจะมีข้างล่างให้ดูอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยไม่ใช่ toilet นะไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ แต่มันจะมีข้างล่างเป็นรูป cameraman 6ตัวมันวางได้15ตัวแค่นี้ อีกตัวนึงอัปเกรดไปอัปเกรด ป้องกันไว้เผื่อหลุด wave 14แล้ว นี่คือความท้าทายแล้วก็ได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ แทนที่จะได้ไททันแต่ถ้าไปนับเกรดนะสปีกเกอร์แมน2ปืนอะ จะนับเป็นไอ้มีดนั่นแล้วก็แล้วกันที่ผมเคยเล่นไปครั้งก่อนอะ เต็มไปแล้ว เอาแค่นี้ก็พอมั้ง ลองดูก่อน15เลย5 wave ตรงนี้ ใครๆก็รู้แล้วจะบอกทำไมก็ไม่รู้ อย่างนี้วางอีกฝั่งนึงดีกว่า อัปเกรดไปเลยเต็มๆ ตรงนี้ด้วย อัปเกรดไป0เงิน จีแมนก็ยืนอยู่ข้างๆแล้วไม่ใช่ยืนดิเกาะอยู่เดี๋ยวเฟรดดี้จะกลับมาอีกอ่ะ60จีแมนหรือว่าจีเหลี่ยม หรือว่าจีทอยเล็ต ให้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้แล้วเพลงก็หายไปทีนี้ก็หายแซบไปเลย มาหมุนไปองศาที่ถูกต้องแล้วก็วางมันลงไป
ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟัน ก็หมดใช้เทพไทย ช่วยลด
ตรงนี้ก็น่าจะใช้ได้80แล้วแหละ เฮ้ย19 19แล้วเดี๋ยว20ต้องป้องกันไว้ละ20ตรงนี้ ต้องป้องกันไว้ ป้องกัน เดี๋ยวบอสกำลังจะมา เดี๋ยวจะมีตัวใหญ่มาก่อนใช่ไหมหรือว่าไงล่ะจำไม่ได้ อัปเดตไปโอเคแค่นี้พอละขี้เกียจ จะครบ15ตัว11ตัวแล้ว ถ้าใครไม่เชื่อก็นับดูนะดูให้นับก่อน หรือว่าจะ stop ก็ได้แต่มันมีข้างล่างบอกอยู่ แค่นี้ ดูก่อนไม่ค่อยชัวร์ เมื่อไหร่บอสจะมาเนี่ยไปแค่พวกดีเจมา แล้วก็ห้องน้ำมันนี้ใส่แว่นแต่มันแปลว่าห้องน้ำแก้วคืออะไรก็ไม่รู้ เนี่ยไอเนี่ยแปลไทย ไม่ไงมาแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว มาแล้วบอส ตีเข้าไหมอ่ะเดี๋ยว ตีเข้าไหมอ่ะ ไม่ได้ เฮ้ยไม่เอาจะหลุดเข้าฐานไม่ได้ เฮ้ยทรงเนี่ยจะรอดไหม ทรงนี้รอดเย้ถ้าใครอยากให้สุ่มวงล้ออีก ก็บอกมาได้นะ บาย